ครับผมคิดว่าในภาพตัวนี้ผลดีจริงๆมันจะไปเกิดกับปีหน้ามากกว่าครับเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ต้องยอมรับก็คือว่าจริงๆแล้วพูดภาษาชาวบ้านก็คือมันไม่ทันปีนี้แล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าไม่มีเงินที่จะมานะครับแล้วก็จะออกพรบกู้เงินก็คงไม่กล้าครับเพราะว่าบทเรียนจากเรื่องของตอนสมัยจำนำข้าวอะไรก็ดีเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะถ้าเราทำโครงการแล้วมันมีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่เสี่ยงก็มีทางเดียวคือเราต้องทำโครงการไปแล้วก็ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาไปนะครับว่าทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบนี้ผิดหรือเปล่าแล้วเพราะมันก็เลยทำให้ล่าช้าครับดังนั้นถ้าสมมติไม่กล้าก็จะต้องใช้งบประมาณประจำปีครับแล้วก็อาจจะต้องมีการ
ค่ะ
tailor made เช่นจากเดิม 500,000 ล้านลดขนาดไหมถ้าไม่ลดก็ต้อง split หน่อยเช่นปีนี้เราจะเห็นว่าเขาพูดถึงตัวเลขไตรมาส 4 เพราะเป็นการไปใช้งบปี 68 ดังนั้นถ้าผมเดาก็แปลว่าจริงๆแล้ว funding ของเนี่ยครับก็จะถูกเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นการกู้เงินเนี่ยมาสู่งบประมาณแต่จะต้องมีการ split ครับเป็นปีนึงสัก 200,000 กว่าล้านถึง 300,000 ล้านเนี่ยสักปี 2 ปีครับก็คือปีงบประมาณปี 68 69 อย่างเงี้ยก็ต้องถือว่าน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้ตลาดเองก็เลยจะมองครับว่าน้ำไกลมันดับไฟระยะสั้นไม่ได้ดังนั้นถึงแม้จะเป็นปัจจัยบวกนะในการออกโครงการนี้แต่ว่าคนก็จะมองว่าผลดียังอยู่ไกลไปก็คือเป็นช่วงปลายปีดังนั้นผลของการดีของเม็ดเงินที่จะสะพัดเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ในภาพของ GDP ปีหน้ามากกว่าครับ
เป็นทั้งวันที่รัฐบาลต้องตัดสินใจเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ต หลังจากที่พยายามที่จะเลี่ยงในการตอบมา จะครบปีแล้ว นะครับ ก็ จะต้องฟันธงจะต้องเคาะกันในการประชุมวันที่ 10 เมษายนนี้แล้วถือว่าสำคัญครับ แล้วก็วันนี้เองนะเนี่ย ใครแอบเห็นเนี่ยเรื่องของตัว รัฐบาลเองวันนี้ครม.จะมีการ มีเรื่องนึงที่จะเข้าที่ประชุมก็คือเรื่องของการขอกู้เพิ่มครับ ขอกู้เพิ่ม 1.5 แสนล้านบาทในปีงบประมาณปีหน้าครับ อันนี้สำคัญเพราะว่า ถ้าใครจำกันได้เมื่อ 13 กันยายนปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลมาขอกู้เพิ่มในตัวงบประมาณปี 2567 ซึ่งเพิ่งผ่านสภาไป หลังจากที่ครม.ประชุมปุ๊บขออนุมัติปุ๊บหุ้นตกเลยค่าเงินบาทอ่อนเพราะว่าคนกังวลเรื่องการก่อนหนี้นะครับภาพนั้นจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า รอดูการประชุมครม.ในวันนี้ที่ผมว่าอันนี้แหละเป็นคีย์สำคัญเพราะว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ แจกเงินใครแจกยังไงหรอกแต่มันเกี่ยวตรงที่ว่ารัฐบาลจะหาเงินมาใช้ในโครงการนี้ยังไงมากกว่า นะครับแน่นอนฮะน่าจะต้องกู้แน่ๆกู้เท่าไหร่ ถ้าเกิดกู้มากก็ไม่ดีกู้น้อยก็กู้น้อยดีกว่าผมจะ ยืนยัน ความเห็นของผมเองนะก็คือว่าถ้าเกิดไปกู้แบบเยอะๆเนี่ยผมว่าเป็นลบซะมากกว่าบวกครับ นะครับแจกเงินบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดแจกแล้วต้องกู้เยอะๆเนี่ยผมว่าแจกน้อยจะดีกว่า นะครับอันนี้ก็ลองดูกันนะว่าตลาดจะตีความยังไงนะแต่ว่าวันที่10เมษายนเนี่ยเป็นจุดที่ต้องจับตาดูอย่างมากแล้วจะทำให้จากวันนี้จนถึงวันที่10เนี่ยตลาดหุ้นน่ะจะ โอกาสขึ้นน่ะน่าจะยาก ลงอ่ะไม่ว่าแต่โอกาสขึ้นน่าจะยากครับ